สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็ทนทานกับกระแสของนิทานพันดาวไม่ไหว
น้องเอิร์ธน้องมิก
ใช่น้องเอิร์ธน้องมิกซ์นะคะซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เพื่อนๆแนะนำกันมานะคะเป็นของ
ไม่ไหว ใช่ค่ะ
มันเผือกมันทอในช่องใช่ค่ะในช่องมันทอล์กเอิร์ธมิกกับ
มันทอมันเผือก เอิร์ธมิกกับ 5 ซีนที่สุดในนิทานพันดาว
5 ซีนที่สุดในนิทานพันดาวพร้อมเซอร์ไพรส์วันเกิดเอิร์ธ
ใช่วันเกิดน้องดีเอิร์ธเพิ่งผ่านไปไม่นาน
ใช่ค่ะถูกต้องงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใช่ ไปค่ะ มันเผือก
คำเตือน รายการมีเนื้อหาที่เหมาะสมสำหรับแฟนนิทานพันดาวและชาว
<laughs>
ไม่ควรดูพร้อมผู้ปกครองเพราะว่า
โปเกมอนได้เยอะ
ไม่อยู่
ระวังบางช่วงเนื้อหาอาจเสี่ยงกรี๊ด
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยอุ้ยซีนนี้เราชอบซีนนี้ซีนนี้ดี
ซีนนี้ดี ใช่
มีความเดิน
เหมือนเป็นซีนแรกที่เขาแบบ
เจอกันแบบ
สัมผัสสัมผัสมือกันนิดนึง
เบาๆ อุ๊บไม่ได้โดนแบบแค่โดนนิดนึง
นิดนึง
เราเอิร์ธมิกสู่รายการ
หนึ่งสองสามมันเผือก
<laughs> น่ารัก
ซีรีส์ on ไป 4 EP แล้วเป็น
ใช่แล้ว
กระแสตอบรับของเราสองคน
เป็นไงบ้างมิก
ดี
ดียังไงฮะ
ดี
ดี
ทุกคนให้การตอบรับที่ดีครับผมมีคนพูดถึงเยอะดีกว่าที่เราคาดหวังไว้แหละใช่ก็ขอบคุณครับผม
อืม
ครับก็อย่างที่มิกบอกขอบคุณมากๆครับก็ไม่คิดว่าคนจะรอดูกันเยอะขนาดนี้ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมแล้ว
อืม
ใช่
ก็มากกว่าเดิมด้วยจริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้เราโอ้โหตั้งใจกันมากทั้งทีมงานทั้งนักแสดงแล้วก็อยากให้คนดูได้มีความสุขไปกับเรื่องนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ทำไมพูดเร็วรัวจังเลยลูกเบา
เออ
เราเคยพูดในรายการไว้
ว่า
วันที่ขึ้นดอยอ่ะเรามีเรื่องประทับใจกันและกันเยอะมาก
คอเสื้อน้องมิกกว้าง
พอลงจากดอยลงจากผาบันดาแล้วพี่เอิร์ธมีอะไรให้น่าประทับใจเพิ่มขึ้นไหม
ครับ มีไหม
มีไหม
ๆถามยาก
เออ
มี
อะไรบ้าง
ก็สมมติว่าหลังจากที่ลงดอยมาอย่างเงี้ยงานต่อไปก็เป็นงานโปรโมทหรือว่างานแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือพี่เอ๋ยก็เป็นกำลังใจให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ้ย
ใช่คือเขาแบบว่าเอ้ยสู้ๆไม่เป็นไรหรอกบางครั้งที่ผมแบบท้อเรื่องแบบเรื่องเรียนด้วยอะไรเงี้ย เรื่องเรียนด้วยเรื่องทำงาน
ใช่น้องเป็นสัตวแพทย์เนาะ
งานด้วย
อืม
ใช่เขาก็จะแบบเอ้ยไม่เป็นไรอย่างเงี้ย เขาเห็นผมร้องไห้ด้วย
โอ
เออเขาก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรสู้ๆอะไรอย่างเงี้ย
้
ตอนไหน
ใช่
ตอนไหนนะ
ดู
เห็น
อย่าแกล้งน้องเอิร์ธ
แล้วเป็นไงคะน้องมิก ลงดอยมา
ก็ อย่างที่มิกบอกว่าเขาต้องเรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยก็เห็นเขาร้องไห้เห็นเขาแบบวันหนึ่งที่เขาแบบอยู่นิ่งๆแล้วก็ท้อๆอะไรเงี้ยผมรู้สึก
พี่เอิร์ธไม่ตอบคำถาม
ไม่รู้ว่าแต่
ได้ว่าแบบก็เลยเข้าไปคุยว่าแบบเอ้ย
แต่น้อง
ทำไงได้เราต้องสู้ๆก่อนช่วงเวลานี้เพราะว่าซีรีส์เรากำลัง on อะไรเงี้ยเราก็เรียนด้วยเราต้องทำหน้าที่ของเราด้วยแล้วก็ ทำงานของเราด้วย
แต่ถามว่าผมมีความสุขไหมผมมีความสุขกับการทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่า
มีความสู้ ใช่ คือน้องอะเข้าใจทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่
นี่เอิร์ธอะคือเหมือนแบบทุกอย่างเข้าที่เข้าทางหมดแล้วอะ
ใช
หน้า
่
เขาเหนื่อยอย่างเงี้ยก็ต้องมีคน
body อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบอยู่ข้างคอยแบบคอยให้กำลังใจเขา
คอยให้
เอ
อะไรเงี้ย
อ้อน
อ
ผมก็เลยแรง
ขอให้อ้อนแหละ
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วก็คืออย่างนั้นนะผมไม่มีแรง
ใช่
ผมไม่มีแรง
เดี๋ยวเราพูดถึงประเด็นที่แฟนๆเขาพูดมาก
ครับ ครับ
นี่ค่ะในเรื่องทำไมเราถึงดื้อแล้วเราแบบว่า
โปรย
ถึงแบบ
บรูซเน่
เสน่ห์
โปรยเสน่ห์ใส่พี่เขาตลอดเลย
จริงๆแล้วในเรื่องอะที่มันเป็น character
อ่า
แต่การตัวเสน่ห์เนี่ยผมใส่ไปเอง เสน่ห์เนี่ยผมใส่ไปเองผมใส่ไปเอง ไม่จริงๆแล้วเป็น
ยังไง
หลายๆอย่างที่พี่ออฟพุ่มกับช่วยดีขึ้นมาอย่างไอเช่นไอซีนตอนที่กอดมอเตอร์ไซค์ไปตลาดเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
ตอนแรกที่ผมเล่นนะผมก็เล่นแบบแค่แบบก็เขินอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ออฟบอกว่าซบไหล่เลยซบไหล่เลย
อ่า
อ่า
เออเติมเติม
เออ
ก็เลยดูออกมาแบบ เทียนแบบโปรยเสน่ห์ใส่ผู้นะภูผาใช่
อื ม
แล้วเขาบอกว่าอย่างในเรื่องอะบทเราแบบดื้อมากอันนี้ถามพี่เอิร์ธ
ครับ
ครับ
เอิร์ธดื้อไหมชีวิตจริง
ดื้อ
ดื้อระดับไหนเอิร์ธดื้อเรื่องไอ้ยมีดื้อเรื่องอะไร
ผมว่ามากกว่าเทียนอีก
เอ้ยอ่าระหว่า
ใช่
เดี๋ยวเอิร์ธหล่อจังเลยอ่ะน้องมิกก็หล่อดูนั่นแบบ
งมีกับครูสีเทียนก็คือ
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
เพราะว่าครูสีเทียนอ่ะเขาดื้อจริงแต่เขา
น้องมิกอะดื้อเพราะพี่เอิร์ธตามใจ
ทำตามเลยอะไรเงี้ยพวก
ใช่
เนี่ย
เนี้ยเราอยู่ด้วยกันบ่อย
พออย่างนี้
อืม
บางทีมิกอะเป็นขอไปนอนค้างห้องเอิร์ธด้วยอะไรเงี้ย
ห้องฉัน
ห้ องมิกห้อง
ห้องฉัน
เป็นห้องมิกไปแล้วครับเพราะว่าผมซื้อบ้าน ครับก็เหมือนเขาแบบว่าทิ้งของอะไรเงี้ยบางทีเขาโฟกัสจากเรื่องเรียนด้วยแต่เขาบางทีเขาก็ลืมเก็บของบ้างเราอะเป็นคนขี้บ่น แล้วเวลาผมเห็นของเกะกะในห้องไม่ได้ผมต้องจัดให้มันระเบียบเรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วมีเขาก็ชอบลืมแล้วเขาชอบเออโอเค ผมก็ชอบบ่นแล้วมีเขาก็แบบ จะบ่นบ่นทำไมเดี๋ยวก็เก็บอะไรเงี้ยแต่ประมาณ2
เออ
ถึง 3 วันถึงเก็บ
เออก็ทำแผลทำ
บางทีเออก็เก็บบางทีเออก็ทิ้งเองเก็บเองบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้เขาทำเองได้ใช่
อื ม
อืม
ดื้อดื้อก่อนแล้วค่อยเก็บแล้วค่อยทำอะไรเงี้ยใช่
อืม
ให้ได้ดื้อให้ได้ดื้อ
เออ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าของเราแฟนทางบ้านแค่ว่าเราเป็นคู่รักด้วยลำแข้งอันนี้คือเกิดจากอะไรเรา
คู่รักด้วยน้ำค่ะ
ชอบใช้กำลังกันเหรอคู่เรา
ไม่คืออาจจะเป็นเพราะเราแบบรู้จักกันมานานแล้วเราเล่นกันแบบเล่นกันแรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่อง
อืม
ตบเรื่องตีกันอะไรเงี้ยใช่
มีแบบโกรธจริงไหมแบบเล่นเล่นอยู่ดีอะ
มีบ้างเมื่อมีบ้างอะไรเงี้ย
ใครใครใครบ่อยสุดใครเล่นแล้วโกรธจริงสุด
เขา ผมมาโกรธเพราะเขาเล่นแรง
เราไม่ชอบให้ใช้ความรุนแรง
เออแบบรัดคอจนหายใจไม่ออก
เขาก็เคยทำเหอะ
ตี เมื่อวาน
เขาก็เคยทำ
ไม่ไอ้ตีกันเลยตีกัน
เออใช่ เป็นทอมแอนด์เจอรี่
ถ้าอย่างสมมติแต่ละคนโกรธอย่างเงี้ยเรามีวิธีง้อเขายังไงหรือว่าเราสังเกตได้ว่าแบบเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มโกรธละอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ดูออกนะผมว่าแบบเออกำลังแบบไม่พอใจ
ก็อยู่ด้วยกันไง
อื
เออแต่ก็สุดท้ายก็มาคุยกันอยู่ดี
ม
ไม่ได้ง้อแต่ว่าก็คุย
งั้นก็คุย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่เอิร์ธอะมีวิธีพิเศษไหมหรือไม่มี
น้องมิกดูเป็นน้องเป็นน้องกว่าตอนอยู่กับน้องเอิร์ธอะ
เหมือนกันครับก็แค่เข้ามาคุยอะไรเงี้ยแค่
ใช่เป็นน้อง
เออ
นั้น
สุดท้ายก็คือ
ก็ดีกันปกติจบด้วยดีใช่ครับ
จบด้วยดีจบด้วยดี
ใช่
อ่ะแต่ถามว่าครูเทียนอะต้องไปขอพรที่ผาปันดาวใช่ไหมถ้าอย่างสมมติเป็นเราเองถ้านับดาวครบพันดวงที่ผาปันดาวเราอยากขอเรื่องอะไรคนละหนึ่ง
ครับผม
เออ
เรื่อง มีก่อน
ถ้าตอนนี้อะครับ
อืม
ก็ขอให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันกลับมาเป็นปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนชอบเที่ยวไงเราก็แบบ
อื
ก็อยากเที่ยวอะไรเงี้ยอย่างแฟนคลับบางคนเขาก็อยากเจอเราเขาก็ยังไม่ได้เจออะไรเงี้ย
ม อืมอยาก
อืม
ก็อยากจะไปเจอแฟนคลับแหละอยากแบบพูดคุยอะไรเงี้ย
เจอ จริง
อืม
เดี๋ยวนะคะ
เหมือนกันครับ อยากให้โควิดหายไป <laughs> เพราะว่าผมอะอยากเที่ยวอยากไปต่างประเทศอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากไปเที่ยวในเมืองไทยก่อนนี่แหละแต่ที่สำคัญคือเราอยากแบบเราไม่ได้นับแฟนคลับเยอะแล้วอะอย่างไร
อืม
อยากเจอแฟนคลับมากๆตอนเนี้ยใช่เพราะว่า
อืม
โอ้โหตอนนี้คงล้นแล้วล่ะ
ใช
โอ้โหเยอะขนาดนี้แล้วก็นานขนาดนี้ก็อยากไปเจอเขาอยากไปพูดคุยกับเขาบ้างใช่ครับตอนนี้ก็ทำได้แค่
่
พูดคุยในทวิตเตอร์
อืม
อ
ใน IG ใน
อื
ม
โซเชียล
อืม
ใช่ครับ
ใช่
และอันนี้เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มๆช่วยเลือกกันว่าซีนที่สุดในนิทานพันดาวเริ่มจากยากที่สุด
ยาก
อืม
ซีนไหนยากที่สุดแล้ว
ยากที่สุดใน EP 1 ถึง 4ใช่ไหม
หรือนอกเหนือจากนั้นก็ได้นะตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้นะ
บอกไม่ได้ส
เอ
แต่ว่าไม่
ิ
spoil ว่าอยู่ EP ไหน
อ
อ่าเฮ้ยมันคือการ spoil อะ
ใช่แค่บอกว่าก็คือตาบอย
<laughs> ใช
ว่ามันจะมา
่
ซีน
ถึงเมื่อไหร่
ซีน ซีน คำอธิษฐานด้วยน้ำตาครับผม
อืมโปรยไว้ว่าคำอธิษฐานด้วยน้ำตา
โอ้ยดูดราม่า
โอ้ใช
ใช่แล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ผมหมดสติแล้วครับ
่ เออเหมือนน้องเคยออกมาเล่าให้ฟังใช
อ๋อที่น้องใช่ใช่
ซีนนี้
ร้องไห้
่
มันหนาว
นะคะด้วยก็เสียน้ำตา
อืมอืม
คำอธิษฐานด้วยน้ำตาเนาะ
ใช่เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
ชอบรอยยิ้มดิเอิร์ธมากเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ดูดิ คนนี้ยิ้มแบบยิ้มแบบจริงใจ
ไม่ตอนนั้นน่ะมันเป็นแบบ ใจไม่ดีไปแล้วไงแล้วเห็นน้องสลบไปแล้วเรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
อืม
ใช่เราเป็นห่วงน้องแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยื
อ
โอ้โห
ม
มันอยู่ข้างบนแล้วการเดินทางมันก็ลำบากถ้าไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ต่อไป
น้องดูนุ่มนิ่มแบบ
หวานที่สุด
หวานที่
หวานที่สุด
หวานที่สุด
ถ้าให้ผมชอบผมชอบซีนในมุ้งที่เพิ่ง on ไป EP 3
ที่เพิ่งออนไปที่มวยมวยกันทาง
อ๋อ
ใช่มัน
ไลน์
หวานจริงๆนะสำหรับผมผมดูเองผมยังแบบเขินเลยอะแบบว่า
คุณ
มันเป็นการพูดคุยในแบบเชิงชู้สาวที่แบบว่า
แบบที่แบบโดนตัว เชิงชู้สาว
ไม่ว่าสาว
มันแบบมันเป็นคำพูดที่เราคุยกันอย่างนั้นจริงๆเวลาเราแบบ เวลาเราคุยกับใครสักคนอะไรเงี้ยเออกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ย
อืม
อืมเป็นแบบธรรมดา
วันนี้ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เออ
เอออยากคุยด้วยอะไรเงี้ย
หาเรื่องหาเรื่องไง
อะไรเงี้ยใช่
อันนี้อยากถามถึงซีนที่เสียน้ำตามากที่สุด
ซีนนี้เสียน้ำตามากที่สุดเหรอ
อันนี้เอาคนดูไหมคิดว่าจะมีซีนไหนที่คนดูจะเสียน้ำตาแบบมากที่สุด
นี่มันคือการ spoil
แสดงว่ายังไม่ถึง
ไม่ถึงโอ
ซีนจากลาผมใช้คำนี้เลยซีนจาก
้
อ่า
ลา
จากลาโปรยไว้
อ่า
โอ้
ว่า
โปรยไว้ซีนจากลา
ย
อืมอันนั้นก็คือแน่นอนแฟนๆจะต้องแบบ
ใช่ อ่า อาจจะเป็นผม
อาจจะเป็นผม
ตายไม่ใช่
โอ้โหไม่เอา
เป็นซีนจากลาที่ว่าต้องง้อแม่
ที่จากลาใช่
สุดท้ายอันนี้ในหัวข้อนี้ซีนที่ประทับใจที่สุด
ครับ
ซีนที่ประทับใจเป็นซีน ขอบคุณด้วยน้ำตาอะไรกันเออ
มันมีแต่น้ำตา
เป็นซีนตัวหัวว่าขอบคุณ
ด้วยน้ำตา
ขอบคุณด้วยน้ำตาอันนี้คือประทับใจสุดๆทีนี้เราจะถามคำถามพี่เอิร์ธค่ะเพลงมาต่อ
ครับ ได้
ออกไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อใช่ใช่เป็นไงบ้างครับทุกคนชอบไหมอ่ะ
ชอบโอ้ยฟังแบบ
ชอบ
ไม่ไหว
ดูยิ้มดูยิ้ม
ยิ้มอ่ะ
ครับสายตาโกหกไม่เป็นครับผมร้องเองครับเป็นซิงเกิล แรก ซิงเกิลของผมเลยฮะไม่คิดว่าจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองใช่ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมาก
เห็นบอกว่าอันนี้เราเป็นคนแบบเสนอตัวเองว่าเอ้ยพี่ผมแบบอยากร้องอะไร
ใช่ ใช่ส่วนตัวเอง
ไม่
ต้องใช้คำว่าบากหน้า ไม่ตอนแรกอะเรารู้สึกว่า
เดี๋ยว
โอเคเราเป็นนักแสดงแล้วเราอยากเป็นแบบมีซิงเกิลเป็นของตัวเองบ้างเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอิร์ธ
อื ม
อืม
เป็นคนชอบร้องเพลงเอิร์ธก็เลยไป ขอพี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพี่ออฟเขาไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่เคยฟังเอิร์ธร้องเพลงใช่
ก็ไม่คิดว่าจะร้องได้
เขาพูดคำนี้มาเลยฮะพูดแบบว่า
อืม
เอิร์ธเอาอะไรที่มันใช้ได้จริงดีกว่านะ จริงๆเราไม่รู้สึก
เรื่องงานพูดเรื่องงาน
ใช่พูดเรื่องงานอันเนี้ยเราไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าเราเข้าใจว่า พี่ออฟยังไม่เห็นเอิร์ธยังไม่ได้ยินยังไม่เคยได้ยินเอิร์ธร้องเพลงอะไรเงี้ยเอิร์ธก็แบบโอเคพี่ออฟไม่เป็นไร งั้นพี่ออฟฟังเพลงฟังเสียงเอิร์ธก่อนถ้าชอบไม่ชอบค่อยว่ากันให้เอาคนอื่นได้อะไรเงี้ย
ใช่ก็รวยเป็น
ก็ได้เป็นใช่
เอ้ยได้โชว์เสียง
ต้องขอขอบคุณพี่ออฟด้วยครับ
ยอดวิวใกล้จะ1 ล้านแล้ว
โอ้ฝากด้วยนะครับสายตาโขกไม่เป็นครับผม
และในเรื่องในเบื้องหลังMV
อืม
อันนั้นคือสายตาโกหกไม่เป็นจริงป่ะคะ
จริงไหมฮะมิก
จริงไหมจริงไหมสายตาโกหกไม่เป็นจริงไหม
จริงอยู่ครับ
จริงอยู่
จริงอยู่
จริงอยู่บ้างจริงอยู่บ้าง
จริงอยู่บ้างอ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ตอนหลังของเราก็แบบว่าแอบเวียงโทรศัพท์ผมอย่างนี้เขาก็เลยว่า
ครับ
เออ
มันจะมี part ของเราหรือเปล่าเพลงน่ะจะมีหรือเปล่า
โอ้ย
จะมี part ของเราหรือเปล่า
แล้วเขาร้องเพลงทุกวันเพลงทุกวันเลยนะสายตาโคไม่เป็นนะ
น่ารักอ่ะ
ใช่ ไหนลองร้องให้พี่เขาฟังหน่อยเร็ว
ไหนเราลองซิเราลองซิ
ลอง
ฟังบ่อยมา
เร็ว
ถ้าผมร้องคุณต้องร้องกับผม
เอ้
เอ้
ย
ย
ผมร้องไปเยอะแล้ว
ไม่ถ้าคุณไม่ร้องผมไม่ร้อง
โอเคแล้วให้คุณร้อง
อ่ะตี
ไอ้ตีกัน
ไหนสักหนึ่ง
สุดร้องไม่ร้อง
ร้องด้วยกันร้องด้วยกันผมเอาจริงผมก็ ยังไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเออ
อืม
แต่แบบ
โอเค เอาท่อนแรกนะ
ไม่รู้ถ้าร้อง
อยู่ตรงนี้แค่เท่านี้
โอเค
อยู่ตรงนี้แค่เท่านี้เข้าใจไหม ท่องเอาไว้บอกหัวใจให้หยุดฝัน เรื่องความจริงคงไม่เป็นเหมือนนิทาน
อืม
จริงมีแค่เธอกับฉันกับความรักที่สวยงาม
เอ้ย
ใช่
ช่วงต่อไปเราจบคำถามฝั่งเราไปแล้วอันนี้เป็นคำถามที่แฟนๆเขาส่งมาแต่ว่าคือเนื่องจากว่ามันเยอะมากประมาณล้านกว่า
ครับ ครับ
โอ้โห
เราก็เลยเลือก10เลือกมา10ทีนี้เราจะให้หนุ่มๆ
โอเค
ล้าน
เลือก10หลัก
โอเค
ได้
ทีนี้เราก็จะให้เลือกให้เลือกก่อนหนึ่งคำถามแล้วเดี๋ยวช่วยกันตอบ
ถามว่า เรื่องอะไรที่ค่อนข้างเป็นห่วงอีกฝ่าย
มีเรื่องอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงอีกฝ่าย
อืม
ของครับ
ของผมน่าจะเป็นเรื่องเขาขี้ลืมนี่แหละแล้วก็ใช่เพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมแบบ ดูเขาสังเกตเขาเนี่ยเขาชอบลืมนู่นลืมนี่ลืมหูฟังลืมแบบมือถืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบ
ใส่ใจ
น้องถึงต้องการคนดูแ
แล้วก็ลืมอะไรเงี้ยก็
ดูแล
เป็นห่วงเขาเรื่องตรงนี้
ล
ส่วนเรื่องอื่นนะเขาเก่งอยู่แล้วเรื่องเรียนเรื่องการแสดงเรื่องร้องเพลงเนี่ยเขาทำได้อยู่แล้ว
โอ้แต่การแสดงน้องเก่งจริงเรื่องแรกทำได้ขนาดนี้
ก็จะเป็นเรื่องที่ลืม
นี่ค่ะ
ครับน่าจะเป็นเรื่อง ความใจร้อนของเขาละกัน
ขี้บ่น
อืม
ใช่
อ่ะ
คือเหมือนเขาจะเป็นคนแบบใจเย็นนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแต่บางครั้งอย่างเงี้ย
นุ่มนิ่ม
บางครั้งเขาก็มีอารมณ์บ้าง
สันดานดิบ
<laughs>
ใช่
แต่นานๆครั้งนะแต่
นานๆครั้งนานๆครั้งซึ่งเรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดเขาปรับตรงนี้ได้เขาจะแบบดีเลยอะไรอย่างงี้
นานๆครั้งใช่ อ๋อแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ดีใช่ไหม
ใช่ ไม่มันก็ดีเขาหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติแบบบางทีมันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื
อืม
ใช่บางทีมันขาดสติ
ม
ใช
อะไรเงี้ยใช่ครับผมอะชอบทำอะไรเร็วๆขับรถใช่ขับรถเขา
่ ขับ รถอะไรอย่างเงี้ยเออผมอยากให้เขาใจเย็นกว่านี้
จะเป็นคนเตือนตลอดว่าขับช้าๆหน่อยขับช้าๆหน่อย
ขับช้าๆใช่
บางทีแบบผมขับรถเร็วเกินไปเขาแบบจับแน่นเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ผมก็เห็นแล้วโอเค
อืม
เขาไปด้วยกันแหละแม่
เห็นบอกว่าพี่เอิร์ธชอบฟังเพลงเพลงเดียว
อ๋อ
ตอนนี้เพลงที่ฟังวนอยู่ในรถเพลงเดียวคือ
เพลงอะไร
เพลงอะไร
อยู่ตรงนี้
อ๋อ ตัวเอง
ฟังมิวให้ตัวเอง
แล้วมีก็คือต้องฟังด้วยเพราะที่เด็ก
ต้องฟังด้วยเนี่ยเขาฟังจนร้องได้ตะกี้เนี่ย
พี่ ผมฟังจนผมแบบ
ใช่ครับ
<laughs>
เพราะเราชอบเหมือนกัน
เปลี่ยนไหม
เออตอบดี
เปลี่ยน ไหม
<laughs>
ชื่อใหม่เพลงผมไม่ใช่ไม่ใช่
คำถามต่อไป
ทำไมเป็นคนตลกเออมันก็เป็นคนตลกนะ
พี่เรื่อง อืมโอ้โห
โอ้โห
อันนี้เรียงความนะ
ช่วงนี้เราสองคนพักคอนโดเดียวกันเพราะต้องทำงานร่วมกันบ่อยใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ดอกจันจากบทสัมภาษณ์อันนึงบอกว่ามิกชอบทำห้องรกพี่เอิร์ธคอยตามเก็บตดเลย ยังไงเนี่ยเรา
ยังไงเนี่ยเรามีหน้าที่อะไรกันเพราะว่าตอนนี้เรียกใช้คำว่าต้องไปอาศัยคอนโดนี้
ใช่ผมต้องไปอาศัยเขา
ใช่เป็นอดีตคอนโดเราไงเรา
เออ
ใช่ครับ
ก็ไปอาศัยไปด้วยเป็นผู้อาศัย
ทำอะไรเหรอครับ
ใครทำอะไรมีหน้าที่อะไรไหม
ผมทำห้องรกพี่เอิร์ธเก็บห้องครับผมน่าจะเป็นหน้าที่หลัก
<laughs>
ใช่แต่หลังๆเขาก็เก็บเองบ้างเพราะว่าเอิร์ธไม่เก็บแล้วให้เขาเก็บเอง
ใช่
ใช่ <laughs> ให้เขาแบบว่าเก็บเองอะไรเงี้ยจะได้โตขึ้น
เลยให้
อืม
มีเก็บเอง
ใช่จะได้รับผิดชอบ
เลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกอื
รักแหละ
ม
เขามีบ้านแล้วเนาะ
เออ
ถึงไหนแล้วคะพี่เอิร์ธ
70%แล้วครับเหลืออีก 30%ติดผ้าม่านแล้วก็วอลเปเปอร์แล้วก็เก็บรายละเอียด detail นิดหน่อยครับผม
ต่อไปเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแบบรวดเร็วและอันนี้จะเป็นเล่นเกม
ทำไมเร็วจังอ่ะ
อันนี้เขาให้เล่นเกม
ครับผม
พี่เอิร์ธมันเป็นแบบมองตากันใช่ไหมพี่เอิร์ธห้ามมองมือว่าเขียนอะไรอยู่ให้มองตาน้องปุ๊บเขียนเราจับเวลา30วิต่อหนึ่งประโยคใครตอบไม่ได้เป็นบทลงโทษจับเวลาถ้าหมดเวลาปุ๊บเราก็จะ อันนี้คือ
เดี๋ยว อันนี้ประโยคนี้ จับเวลาคิด
เดี๋ยวหมดปมตัวเล็ก
มองตาเขาห้ามมองมือนะจับเวลาคิด
1 2 3 4 5 6
อ๋อเขียนอะไรเหรอผมไม่รู้ผม ยังไม่เขียนเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ผมขอมองมือเลยได้ไหม
มิกมองมืออ่ะมิกมองมือได้แต่พี่เอิร์ธมองหน้าน้อง
โอเค
โอเคมิกอันนี้เริ่มแล้วนะ1 2 3คือเวลาทิพย์นับแล้ว
ผมนับเอง1 2 3
โอเคเริ่ม
1 2 3
ไม่รู้มันเขียนยากมันเหมือนเขียน
ลองเขียนช้าๆทีละคำไหมน้องมิกได้ลองดู1
ลายมือเราดีหรือเปล่าเขาไม่อ่านไม่ออกนะมิก
เวลาทิพย์ไม่มีเวลาแล้วพี่เอิร์ธตอบได้ไหม
มันยากไป
5 วิไม่พอ พูดเลยคำนี้5 วิ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น
ไม่ได้ไหมเอาแบบสั้นๆได้ไหมฮะ
โอ้โหยาวมาก
สรรพนามที่เราเพิ่งพูดกันใน EP ตอน EP ที่4ตอน
หมาดำเหรอ
ตอนเมาใกล้เคียง
หมาปอม
มีอะไรอีกมีอะไรอีกหมาปอมอะไรอีก
หมายักษ์
มาปอมตัวเล็กน่ารั
ตัวเล็กน่ารัก ปอมตัวเล็ก
เกมนี้ไม่ work เกมนี้ไม่ work
ได้
รู้เลยเหรอรู้เลยเพราะว่า
มันเป็นจุบฉับนะ
ไม่เข้า concept
มันเป็นจุบฉับอ่ะ
เพราะฉะนั้น
โทษจ้ะทำอะไรอ่ะหยิบค่ะแล้วมาค่ะ
บทลงโทษไม่มีผมใช่ไหม
ต้องทำด้วยกันเพราะว่าเราเองก็ไม่ดีที่ให้เขาไม่รู้เรื่อง
ไม่คิดว่าประโยคนี้ยาวไปเหรอ
ไม่อันนี้มันจะเป็นสถานการณ์สมมุติอันนี้เราน่าจะเล่นกันจนชินแล้ว
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่ เนี่ย ไม่ผิดหรอกคุณเมียเจ้าหน้าที่ใส่กันมาก่อนแต่ผมไม่ใช่เมียคุณนะเล่นประโยคนี้
สรุปใครโดนทำโทษนะ
หล่นคู่ลูก
อ๋อโอเค
หรือว่าสลับบทไม่น่าเหมาะ
เพราะว่า
เออต้องสลับบทเลย
ผมอยากสลับนะ
เออ
5 4 3 2 action
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่
เออ
ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายหรอ
เออเปลี่ยนโทนเนี่ยลืมบท
ลืม
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
อะไรนะ
เหมือนเดิมที่ใส่อะไร
ไม่ผิดหรอกคุณ
5 4 3 2เช็ค
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่ ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายหรอ
ไม่ผิดหรอกคุณ เพราะว่าเมียเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ใส่มาบ่อย
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
ไม่กล้ามองตาพี่
ครับ
ความหวังที่เราความหวัง บันไดที่เรา มันยากแต่ว่ามันง่ายมาก
อันนี้
สรุปคือทีมงานเดินผ่านหน้ากล้องเมื่อกี้คืออะไรวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
มันไม่ได้นะ
มือน้องสวยจังเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามมา
ช้าๆได้เพราะว่าเป็น
เอ้ย
ทีละคำเขียนทีละคำแล้วแต่พี่เราลองพูดทีละคำสิ
พอเสือเหรอ
มาใกล้ละใกล้ละสองเสือละ
สู้
สู้
สุขสันต์วันเกิด
เดท แล้วดูทีมงาน
มันลอยไปหมดเลย
นะคะทุกคนแบบโอเปร่าหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
อะไรอ่ะ
Happy birthday to ดูน้องมิกดูน้องมิก อะไรอ่ะ
เราได้สารเรา
อะไรอ่ะ
มายง
ชีส
ให้ เป็นเมื่อวาน
โอ้
มีมอบแบบนี้เราอะที่เราได้แต่เขาดึงออกมาลูกเดียวอะมันเป็นพวงอะมี
อีกแล้ว
เนี่ยเขาอุตส่าห์ให้เขาแบบจับช่อ
แล้วมิกเด็ดมาลูก
ผมจะเอาไปปลูกครับผม
ก็ค่ะเป็นตัวแทนจากมันเผือกนะคะ
มันเผือก
มันเผือกแต่ต้องมายงชีส
ทีมงาน alert ไปหน่อย ทีมงานดีด
ใช่
ทีมงานดีดกว่าน้องอีก
ทีมงานดีใจแหละน้องไปอ่ะ
วันถ่ายตรงวันเกิดน้องเอิร์ธเราให้
อ๋อตรงกับวันเกิดพอดีเลย
ของมาจากมันเผือก
มันเผือก
มอบมายงชีส
มายงชีส
ก็ขอให้วันเกิดพี่เอิร์ธปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขมากๆสมหวังดังปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับ อยู่เป็น partner ที่ดีแบบนี้ไปนาน
ชอบกองเลยพอน้องอ่ะ
ให้อวยพรให้พี่มาเนี่ยก็ขอขึ้นกลับไปให้น้องได้สุขสมหวังดังปรารถนาครับแล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป ทำงานแล้วก็ ขอให้ ไม่หลงไม่ลืมนะครับผม
ดูทำหน้าเป็นเลนนะ
ว่าเอ้ยมัน awareness มากขึ้นใช่
อืม
ขอบคุณมะยงชิดให้ฝัน
เออ
ขอบคุณมะยงชิดจากมันเผือกด้วยนะ
เย้
เออ
ครับ
สุดท้ายให้ฝากผลงานหน่อยเดียวฝากผลงานเรื่องนี้หน่อย
ครับผม
ครับสำหรับมันส์เผือกนะครับแล้วก็แฟนคลับของมันส์เผือกทุกคนนะครับ
<laughs>
สำหรับวันนี้ที่มาถ่ายทำรายการครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์ใช่
ใช่ แล้วมาเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์วันเกิดของเอิร์ธด้วยนะครับ
และ ใช่
มันเผือกกับมะยงชิด
ก็ขอฝากซีรีส์นิทานพันดาวด้วยนะครับผมก็เป็นซีรีส์ของเราสองคนที่พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำมาก
ครับ ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะครับผมทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25ครับผม
เปิดหมดแล้วลูกตอนนี้ เปิดใจยอมรักหนูทั้งสองคนแล้วลูก
สามารถดูย้อนหลังได้ที่ LINE TV ครับ 4 ทุ่มครึ่งครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
เอ๊
ราคาอะไรนิกหนึ่งสองสาม
มันเปลือก
ประเด็นเด็ดเผ็ดร้อน
น่ารักอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ
เออเอ็นด
โอ้เอ็นด
ูเอ็นดูู
น่ารักดูดิ้
เฮ ย คือจริงๆแบบ
น่ารักมาก
ดีเอิร์ธดูสดใส
ใช่
สดใสแบบ feel แบบน้องว่าโอ
คือน้อง้เอิร์ธอะเราคือเหมือนที่มินบอกว่าน้องอะตอนนี้คือเวลาของน้องแล้วเพราะน้องแบบ เรียนจบแล้วเซตืเรื่องการแสดงอะไรก็คือแสดงมาสักพักใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามาถึงจุดนี้คือแบบมันเป็น
อ ม อืมอืมอืม
prime time ของน้องแล้วอะเพราะ
อื บางอย่างมันก็ต้องรอแบบมันถึงเวลาแบบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนอะเขาอาจจะแบบ
ใช่
ช้าเร็วอย่าแบบสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรา
ถู กอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขามาประกอบกับน้องมิกเข้ามาน้องมิกเด็กใหม่
อื มอื
เลโอจะพูดตลอด
ม
<laughs> น้องมิกเด็กใหม่อะไรเงี้ยแต่การแสดงไม่ใหม่นะจ๊ะ
ใช่แสดงน้องแสดงได้ดีแสดงได้ดีแหละอืม
คือน้องแสดงดีมากแล้วแบบพอเขามาประกบคู่กับดีเอิร์ธกลายเป็นแบบว่ามันเหมือนพี่ดูแลน้องคือมันเข้ากันอะ
อืมเข้ากันได้ดีน้องเข้ากันได้ดี
เออใช่ก็คือแบบ
ชอบคลิปนี้สนุกดีตลกตลกตลกความแบบความดีดของทางน้องและเหนือสิ่งใดความดีดของทีมงาน
ชอบอะ ทีมงานใช่คือพี่ว่าทีมงานดีใจแหละแล้วเขา
ทีมงานตื่นเต้นวิ่งปั่น <laughs> ตอนแรกเราก็งงว่าแบบ
ใช่แล้วเขาเป็น
ทำไมผ่านนะก็อ๋ออ๋อคงแบบตื่นเต้นคือเขาเรียกอะไรพอเขาเตรียมการมีแผนเซอร์ไพรส์ไงเขาแบบมีเลยมีความแบบ
มันเป็น ใช่ ใช่
โลกโลกลนลนก็เลยแบบ
ใช่
เอ้ยอาจจะแบบเข้าเอ้ยไงแต่โอเคไม่เป็นไรสนุกดี
แต่น่ารักน่ารักใช่ค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปหาผลงานของน้องมาเสพกันอีกื
ได้ อ ม
แล้วก็จะได้รู้จักน้องและรักน้องมากยิ่งขึ้น
ถูก ถูกต้อง
ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย <chuckles>